สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนี่ก็คือบริบทในภาคบ่ายของวันนี้นะคะณวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นบริบทของ อ่าสายวัดป่านะคะที่ชุมชนมีความศรัทธาได้ได้นำทรายเข้ามาก่อเจดีย์ทรายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและยังถือว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีไทยแบบดั้งเดิม <coughs> เอาไว้ด้วยนะคะวัดป่าโยธาประสิทธิ์ถือว่าได้เป็นวัดที่มีบทบาทนะคะต่อชุมชนและสังคมในละแวกแถบนี้อย่างมากและมีผู้คนให้ความศรัทธาเลื่อมใสและนับถืออย่างมากมายเหลือเกินนะคะบริบทภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่ ทายกทายิกานะคะผู้ที่ศรัทธาที่เข้าวัดมาเป็นประจำนะคะก็จะเข้ามาทำก่อเจดีย์ทรายนะคะก่อเจดีย์ทราย อันนี้ก็คือคุณตาคุณยายนะคะที่ว่างจากงานช่วงบ่ายก็มา ร่วมกันก่อเจดีย์ทรายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ก็ได้นำบริบทมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมในการรักษาอัตลักษณ์และวิถีนะคะ วิถีไทยวิถีแบบดั้งเดิมทั้งนี้นะคะการสร้าง ทราย เจดีย์ทรายเนี่ยก็มาตั้งแต่สมัย พุทธกาลนะคะมีปรากฏอยู่ใน คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่กล่าวด้วย อานิสงส์แห่งการก่อเจดีย์ทรายนะคะ นะแล้วก็เป็นที่มาของผลบุญอันไพศาลนะคะเมื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านะคะก็ได้ก่อเจดีย์ทรายขึ้นทุกที่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยอานิสงส์แห่งการก่อเจดีย์ทรายนั่นเองจึงทำให้บุคคลนั้นได้เวียนเกิดเวียนตายใน วัฏสงสารอันเป็นสัมปรายภพที่สูงอย่างเช่นสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีแม้นเวียนมาเกิดอยู่ในมนุษย์โลกก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำชุมชนสังคมนะคะแล้วก็ ขึ้นไปบนสวรรค์อีกนะคะก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้นนะคะเป็นกับเป็นกันนะคะจนมาสู่ ในยุคที่มีพระพุทธเจ้านะคะก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะสิ้น วัฏสงสารได้ในที่สุดนี่ก็คือเป็นที่มาของการก่อเจดีย์ทรายด้วยจิตนะคะจิตประภัสสรจิตศรัทธาจิตเลื่อมใสจิตเป็นกุศลดังนั้นชาวพุทธนะคะจึงไม่ควรมองข้ามในอานิสงส์ในการก่อเจดีย์ทรายอย่าหลงลืมประเด็นว่าเราก่อเจดีย์ทรายไม่ใช่เพื่อความสวยงามหรือรักษาเพียงขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมเท่านั้นแต่เราจะต้องศึกษาไปจนถึงรากเหง้าดั้งเดิมนะคะเป็นต้นกำเนิดหรือเป็นบ่อเกิดนะคะของการก่อเจดีย์ทรายว่าเจดีย์ทรายนั้นก่อขึ้นเพื่ออะไรนะคะมีวัตถุประสงค์อย่างไรมีประวัติมีความเป็นมาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรเมื่อเราไปร่วมกันก่อนี้เราจะ ได้อะไรและจะเกิดอะไรขึ้นกับเราในทางศาสนาเราจะเกิดอะไรนะคะในทางสังคมจะเกิดอะไรในทางชุมชนจะเกิดอะไรนะคะในทางวัดวาอารามจะเกิดอะไรและในทางตัวเราเองและครอบครัวเนี่ยก็จะเกิดอะไรดังนั้นการที่ เราได้วัดถึงคุณค่าว่าเราจะได้รับอะไรจากการกระทำนี้เราจะมองเห็นมุมหรือคุณค่านะคะของการก่อเจดีย์ทรายนั่นเองนะคะวิดีโอภาพจากอาจารย์ดร yasothara สิริภาประภากรค่ะเดี๋ยวจะนำอื่นๆมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ